และเมื่อครั้งที่แล้วเหล่าบรรดานักปั่นได้เริ่มออกตัวจากจุดสตาร์ทที่อิงผารีสอร์ทผ่านอุโมงค์ต้นไม้ และปั่นไปจนได้พักในจุดแรกคือบ้านอีเหลอ วันนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ว่าพวกพี่เขาจะพาพวกเราไปไหนกัน เมื่อพี่ๆนักปั่นได้พักจนหายเหนื่อยแล้ว ก็เริ่มเคลื่อนล้อสู่จุดหมายถัดไปครับ ชั่วพริบตาเดียวเหล่าพี่ๆนักปั่นก็ถึงเส้นชัยกันแล้วครับแม่เรียกได้ว่าพี่ๆนักปั่นเนี่ยไม่มีใครยอมใครกันเลยจริงๆนะครับ และยังมีรางวัลสำหรับผู้ที่ปั่นได้เร็วที่สุดอีกด้วย เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ๆที่มาร่วมงานกันดีกว่าครับ
การขี่จักรยานนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับนอกจากว่าเราจะได้สุขภาพที่ดีแล้วนะครับมันเหมือนกับว่าเราได้ออกไปท่องเที่ยวด้วย อย่างตามเส้นทางนะครับที่เมื่อกี้สักครู่นะคงได้เห็นทางกันนะครับ ก็จะเห็นว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเป็นธรรมชาติเนี่ยที่ค่อนข้างสวยงามทั้งภูเขานะครับทั้งป่าทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อากาศดีมากๆขี่จักรยานก็ได้ท่องเที่ยวด้วยได้สุขภาพที่ดีด้วยครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับก็มาปั่นจักรยานกันครับนอกจากจะได้ท่องเที่ยวนะครับเรายังได้สุขภาพที่ดีนะครับกลับมาหาตัวเราเองอีกด้วยครับ
คือปกติแล้วอาทิตย์หนึ่งผมจะปั่นอยู่แล้วประมาณ 150 โลอยู่แล้วครับ
www.cyclepk.com นะครับในนั้นก็ยังมีนะครับ
แต่ว่าเพิ่มมาทริปนี้คือก็ปั่นเพิ่มขึ้นแล้วก็ฟิตซ้อม
รายละเอียดต่างๆให้ท่านได้
อาจจะปั่นเช้าหรือเย็นอะไรเงี้ยครับเพื่อออกกำลังกายแล้วก็เพื่อมางานนี้โดยเฉพาะด้วยครับ
นะครับ ได้ดูได้ชมนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับใน Facebook นะครับเรายินดีที่จะเสนอ
ประมาณปีครึ่งครับผมคือก่อนปั่นจักรยานก็คือ
แนะนำ เรื่องเกี่ยวกับคนที่รักและชื่นชอบนะครับชาวสองล้อนะครับ
ทุกครั้งก็ต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนเพื่อให้ร่างกายอุ่น แล้วก็ปั่นเวลาไปปั่นเนี่ยผมก็จะปั่นเส้นสุวรรณภูมิที่กรุงเทพกับเพื่อนๆนะครับผม
เราเรียกกันว่าชาวสองล้อนะครับเราก็จะ นะครับเป็นเพื่อนการแข่งขี่ในครั้งนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานที่จัดนะครับขอขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามาร่วมปั่นในการในครั้งนี้เดินทางสวัสดิภาพนะครับแล้วก็หวังว่าในครั้งต่อไปนะครับเราคงได้ไปเจอกันอีกนะครับในทริปหน้านะครับที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ทีมงานนะครับ
ปั่นกันเป็นกลุ่มครับ ได้ครับก็ขอเชิญพวกเพื่อนๆนะครับผมใครที่รักสุขภาพอยากออกกำลังกายโดยที่แบบ ร่างกายไม่บอบช้ำนะครับ คือปั่นแล้วปั่นจักรยานแล้วมันได้สุขภาพ แล้วคือร่างกายไม่ได้เจ็บช้ำนอกจากที่จะว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุจริงๆอะไรเงี้ย แต่มันก็ดีสำหรับสุขภาพจริงๆครับ ข้างในปอดหรือหัวใจก็ดีขึ้นครับผม ก็ปั่นจักรยานมาประมาณสักปีครึ่งได้แล้วค่ะ ก็มีทั้ง3แบบเลย จักรยานพับด้วย แล้วก็เสือภูเขาด้วย เสือหมอบด้วย ก็แล้วแต่สถานที่ที่ไปอะค่ะ ปกติชอบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย พอได้เริ่มมาปั่นจักรยานแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะยิ่งปั่นก็รู้สึก enjoy กับเส้นทาง มันไม่เบื่อค่ะ แล้วก็ได้เพื่อนได้ใครที่เราไม่รู้จัก ซึ่งมาอยู่ในทริปเดียวกัน แล้วก็พากันไปถึงเป้าหมายอะค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆผู้หญิงนะคะ มาปั่นจักรยานด้วยกัน คือจริงๆอาจจะมองดูว่า จักรยานนี่อันตรายหรือว่าจะทำให้ขาใหญ่หรือเปล่า แต่ว่ามันไม่เกี่ยวเลย จริงๆ ถ้าเราใช้รอบขาที่ถูกต้อง แล้วก็การกดหนักของ เท้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ส่งผลให้ขาใหญ่ เรายังได้กล้ามเนื้อ ขา fit firm ดีกว่าด้วยค่ะ
ทริปจักรยานที่มวกเหล็กในครั้งนี้ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีผู้ปั่นถึง 86 คน ได้ระยะทาง 78 กิโลเมตรทำให้เราสะสมระยะทางได้ถึง 6,708 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ และครั้งหน้าโครงการคนรักปั่นเรารักกัน 46 ล้านกิโลเมตร จะพาคุณผู้ชมไปทริปไหนกันต่อ ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ